สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเยี่ยมชมทุ่งนาของซุปเปอร์ท๊อป กำลังลงต้นมะละกอฮอลแลนด์เพิ่ม เป็นยี่สิบต้น หน้าแถวนี้เพิ่นสิปลูกแต่ข้าวปีละเทื่อเพิ่นก็ปลูกแต่ข้าวอย่างเดียว แต่ว่าของผมนี่เฮ็ดหลายอย่าง ปลูกต้นไม้ปลูกเลี้ยงกุ้งฝอยครับบ่อกุ้งฝอย บัดนี้ผมเลยเอาผักบุ้งมาปลูก ปลูกได้ยี่สิบมื้อก็เก็บขายไปแล้วชุดแรก แล้วก็มีสิมีกุ้งฝอยแล้วก็ปลาซิวไว้นำ แล้วข้างหน้าผมสิแบ่งไว้ปลูกผักคันจอง เป็นเสริมกันไปครับ แล้วก็มีสาไว้ครับ สาปล่อยปลานิลไว้ ปล่อยปลานิลไว้ก็ปลูกต้นไม้รอบสระ แล้วก็แบ่งนามาเฮ็ดนาผักตบ เพิ่งปลูกได้สองเดือน ตอนนี้เพิ่นก็จองไว้แล้วดอกมัน จองหลายแล้วครับ บ่พอขาย เพิ่นกำลังออกดอก เพิ่นจองไว้แล้ว แล้วก็ผมก็แบ่งที่นามาอีกสองไร่ มาเลี้ยงกุ้งฝอยเพิ่ม เพราะบ่อนั้นบ่อเดียวมันบ่พอขาย เพิ่นสั่งไว้หลาย บ่พอคนบ่พอขาย ก็เลยมาขุดอีกบ่อหนึ่ง ปล่อยได้สองเดือนกว่าแล้ว ตอนนี้กำลังขยายพันธุ์หลายเลย ก็จับขึ้นขายเรื่อยๆครับ เลี้ยงปลาตะเพียนไปนำ เลี้ยงกุ้งฝอยปลาตะเพียนปลาสลิด เปลี่ยนจากที่นาเป็นที่ผสมผสาน